จังหวัดพะเยาประกอบพิธีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชุติเดชมีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานนำข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และประชาชนชาวจังหวัดพะเยา ถวายพานพุ่มสักการะ หน้าพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่บริเวณศูนย์วิจัย และพัฒนาประมงน้ำจืดพะเยา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่มีต่อพระสกนิกรชาวไทย ทั้งนี้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่าได้เสด็จมาประทับที่พระตำหนักกวานพะเยา ภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดพะเยา ทั้งหมด เก้า ครั้ง นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ และในระหว่างที่ทรงประทับ สมเด็จย่าทรงเพียรพยายามนำธรรมชาติกลับคืนสู่แผ่นดิน ทรงนำการปลูกป่า การพัฒนาบุคคล โดยเฉพาะที่กวานพะเยาแห่งนี้ ทรงนำราษฎร ข้าราชการ พนักงานของรัฐ เก็บผักตบชวา และพัฒนาเป็นงานจักสาน เลื่องชื่อมาจนถึงทุกวันนี้ ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง ทีมข่าว อสมทพะเยา รายงาน
ดุจแดนสวรรค์พันลอยลัดลงพื้นล่า ถิ่นทองธาราโสภาล้ำเลอเหลือเอ่ย ยืมมือสวรรค์วาดแทนเสียเลย สวยสุดเปรียบเปรยเพิ่งเคยพบมา ตะวันยอแสงแฝงเงาฟ้าดอยน้ำงาม อารามเขตคามแสงงามย้อมเรายิ้มรา ปานปานสวรรค์เยี่ยมเยียนยิ้มมา แล้วเราต่างสบตาคนวาจาจริงจากใจ กวานพะเยาเราฝากใจไว้ต่อกัน กวานพะเยา เก็บความทรงจำเราไว้ เราจะรักจะภักดีต่อกันตลอดไป ตราบจน ชั่วฟ้าชั่วนิรันดร์กาล ข้างแรมดาวระยิบ พริบพริบในน้ำสวยเด่น ยิ่งเงาเดือนเพ็ญ เห็นในน้ำงามในป่าน ลมระริน กลิ่นหอมชื่นช่ำสราน เหลือเปรียบประมาณกวานเมืองพะเยาสุดงาม กวานพะเยาเราฝากใจไว้ต่อกัน กวานพะเยา เก็บความทรงจำเราไว้ เราจะรักจะภักดีต่อกันตลอดไป ตราบจน ชั่วฟ้าชั่วนิรันดร์กาล ข้างแรมดาวระยิบ พริบพริบในน้ำสวยเด่น ยิ่งเงาเดือนเพ็ญ เห็นในน้ำงามในป่าน ลมระริน กลิ่นหอมชื่นช่ำสราน เหลือเปรียบประมาณกวานเมืองพะเยาสุดงาม
ไปทรงเยี่ยมเยียนและทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองทุกหนแห่ง เขาไม่เคยอยู่ห่างไกลพระเนตรของพระองค์ ด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นไปด้วยพระเมตตราบกาลนิรันดร์
ชนนีตรงหน้าญาติ
ครับสำหรับการประกอบพิธีถวายเครื่องสักการะเนื่องในวันคล้ายวันพระราช พระศรีนครินทร์ ที่พี่สุดาพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือฝ่ายพับได้นะครับก็จะอยู่ถัดจากบริเวณราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทร์มาจาก
ค่ะ พระองค์ท่านใช่ไหมค่ะ
พระราชธรรม ใช่ครับจากพระราชหฤทัยของพระองค์ท่านที่ทรงพระดำริแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งก็คือกวานพะเยา
ทะเลสาบน้ำจืดใหญ่ที่สองรองจากบึงบรเพชร